สวัสดี ชาวราศีทุกท่าน ท่านใดที่เกิดในราศีดังต่อไปนี้ ช่วงนี้โชคลาภจะเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว มีโอกาสได้รับเงินก้อนใหญ่จากเรื่องที่ท่านไม่คาดคิด บางท่านอาจถูกรางวัลใหญ่ หรือได้โชคจากการลงทุนที่เพิ่งเริ่มไปเมื่อไม่นาน การเงินสดใสอย่างต่อเนื่อง รายรับเสริมเข้ามาหลายทางทำให้ท่านรู้สึกมั่นคง และพร้อมใช้ชีวิตอย่างสบายใจ งานที่ท่านทำอยู่ ก็จะนำโชคและเงินทองมาสู่ท่านโดยตรง โอกาสพิเศษอาจเกิดขึ้นจากความสัมพันธ์กับคนใกล้ตัว หรือจากการเดินทางสั้นๆ ก็สามารถพลิกชีวิตด้านการเงินให้รุ่งเรืองแบบทันตาเห็น เดือนนี้เหมาะกับการลงมือทำธุรกิจเล็กๆ หรือซื้อเลขที่ชอบ ท่านมีโอกาสถูกรางวัลใหญ่สูงขึ้น ใครที่รอลุ้นโชค มีสิทธิ์ได้รับสิ่งที่เกินคาด หมอปลายพรายกระชิบ หมอช้าง และอาจารย์ลักษณ์ ต่างยืนยันว่าดวงการเงินของท่านกำลังพุ่งแรง เงินทองจะหมุนเข้ามาไม่ขาดสาย ใครที่คิดจะลงทุนหรือเสี่ยงโชค มีโอกาสเห็นผลสำเร็จอย่างรวดเร็ว การจับจังหวะและสังเกตสัญญาณเล็กๆ รอบตัว จะช่วยให้ท่านคว้าโชคใหญ่ได้ง่ายขึ้น ใครที่อยากให้ดวงเปิด พิมพ์ลงใต้คอมเมนต์เลยว่า ฟ้าเปิดโชค เงินก้อนใหญ่รอท่านอยู่ การซื้อเลขที่ชอบมีโอกาสสำเร็จสูง โชคจากเพื่อนหรือคนใกล้ตัวนำมาซึ่งรางวัล การทำธุรกิจเสริมจะเพิ่มรายได้ทันใจ ได้โชคจากงานที่ท่านทำประจำ การเดินทางสั้นๆ อาจนำโชคเข้ามา ความพยายามจะถูกตอบแทนด้วยโชคลาภ การลงทุนที่วางแผนดีจะเห็นผลกำไรชัดเจน ใครซื้อเลขที่ชอบวันนี้ มีโอกาสถูกรางวัลสูง การเงินสดใสทุกวัน รายได้เสริมเข้ามาแบบไม่ขาดสาย การจับจังหวะถูกต้องจะเพิ่มโชคใหญ่ การใช้สติและสังเกตสัญญาณรอบตัว ช่วยให้ได้โชคใหญ่ การเสี่ยงเล็กๆ อาจกลายเป็นกำไรใหญ่ ใครทำตามแนวทางนี้ มีโอกาสกลายเป็นมหาเศรษฐีได้อย่างแท้จริง สาธุ สวัสดีชาวราศีเมถุน การทำนายนี้เป็นการทำนายของโหราศาสตร์ชั้นนำระดับประเทศสำหรับชาวราศีเมถุน ดวงการงานของท่านในช่วงนี้รุ่งเรืองสุดๆ โอกาสรวยมาถึงแล้ว โชคใหญ่กำลังเข้ามา ท่านจะถูกหวยหรือถูกรางวัลที่หนึ่งในช่วงเวลาที่ไม่คาดคิด งานทุกประเภทเต็มไปด้วยโอกาสสำเร็จสูงสุด การลงทุน การทำงาน และความคิดสร้างสรรค์ของท่าน จะนำมาซึ่งผลกำไรและความมั่งคั่งอย่างมาก สำหรับดวงทางด้านงานส่วนตัวหรือธุรกิจส่วนตัว ท่านที่ทำงานส่วนตัวหรือมีธุรกิจส่วนตัวช่วงนี้จะพบโอกาสทอง การลงทุนใหม่จะทำให้รายได้พุ่งสูงขึ้น การวางแผนธุรกิจจะสำเร็จอย่างรวดเร็ว ลูกค้าประจำและลูกค้าใหม่จะเข้ามาอย่างต่อเนื่อง การขยายกิจการหรือเพิ่มสินค้าใหม่ จะทำให้ท่านมีโอกาสรวยอย่างมาก การเจรจาธุรกิจสำเร็จลุล่วงได้ง่าย และโอกาสถูกรางวัลที่หนึ่งจากการเสี่ยงโชคเกี่ยวกับงานจะมีสูง ช่วงนี้เหมาะกับการตัดสินใจอย่างมั่นใจ เงินทองไหลเข้าตลอดไม่มีติดขัด สำหรับดวงทางด้านงานประจำ ท่านที่ทำงานประจำจะได้รับข่าวดีจากหัวหน้าและผู้บริหาร โอกาสเลื่อนตำแหน่งหรือได้รับโบนัสใหญ่ใกล้เข้ามา ท่านจะมีความสามารถในการเจรจาและทำงานร่วมกับทีมได้อย่างยอดเยี่ยม การทำงานประจำในเดือนนี้เต็มไปด้วยโอกาสรวย การมอบหมายงานสำคัญจะทำให้ชื่อเสียงของท่านโดดเด่น และโอกาสถูกหวยหรือโชคลาภเกี่ยวกับงานประจำจะมาถึงอย่างไม่คาดคิด ท่านจะได้รับสิ่งตอบแทนและผลประโยชน์ทางการเงินที่ดี สำหรับดวงทางด้านงานฟรีแลนซ์ งานฟรีแลนซ์ของท่านจะเจริญรุ่งเรืองอย่างรวดเร็ว โอกาสรับงานใหญ่และงานสำคัญเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ลูกค้าจะชื่นชมผลงานจนอยากจ้างงานต่อเนื่อง รายได้จากงานฟรีแลนซ์จะมากกว่าที่คาดหวัง และท่านจะมีโอกาสรวยจากโปรเจกต์สำคัญ การวางแผนงานอย่างชาญฉลาดจะนำมาซึ่งโชคใหญ่และผลกำไรสูงสุด การได้รับรางวัลหรือเงินพิเศษจากงานเสริมจะเกิดขึ้นได้ง่าย และท่านมีโอกาสถูกหวยหรือโชคที่เกี่ยวกับงานเข้ามา
สำหรับดวงทางด้านการค้าขาย ท่านที่ค้าขายหรือทำธุรกิจขายสินค้าช่วงนี้ รายได้พุ่งสูงขึ้นอย่างชัดเจน ลูกค้าทั้งเก่าและใหม่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว การตลาดและโปรโมชั่นที่ท่านวางแผนจะประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว โอกาสรวยจากยอดขายสูงสุดมีเข้ามาตลอด การค้าขายเกี่ยวกับสินค้าโชคลาภจะเสริมให้ท่านถูกรางวัลที่หนึ่งหรือมีโชคใหญ่ได้ง่าย การขยายสาขาหรือเพิ่มช่องทางขายจะทำให้ผลกำไรเพิ่มพูนอย่างต่อเนื่อง การบริหารงานและการตัดสินใจในการค้าขายเต็มไปด้วยความสำเร็จ ภาพรวมดวงทางด้านการงานของท่านในเดือนนี้ ท่านราศีเมถุนจะพบโอกาสทองในทุกงาน การลงทุนและการทำงานจะนำมาซึ่งรายได้และโชคลาภใหญ่ โอกาสรวยและถูกรางวัลที่หนึ่งอยู่ใกล้มือทุกด้าน งานทุกประเภทมีความสำเร็จสูงสุด และรายได้เต็มไปด้วยโชคลาภอย่างต่อเนื่อง
การทำนายนี้เป็นการทำนายของโหราศาสตร์ชั้นนำระดับประเทศที่เน้นเรื่องความมั่งคั่งและโชคลาภโดยตรง ท่านจะมีโอกาสทางการเงินที่ดีขึ้นอย่างชัดเจน การลงทุน การทำธุรกิจ หรือการงานทุกประเภท จะนำมาซึ่งรายได้และความมั่งคั่งอย่างต่อเนื่อง ท่านมีแนวโน้มจะรวยขึ้น มีโชคลาภใหญ่ และอาจถูกรางวัลใหญ่โดยไม่คาดคิดการเงินจะเข้ามาอย่างราบรื่นและมั่นคง สำหรับการเงินด้านงานส่วนตัวหรือธุรกิจส่วนตัว ท่านที่ทำงานส่วนตัวหรือบริหารธุรกิจส่วนตัวจะมีโอกาสสร้างรายได้มหาศาล การตัดสินใจลงทุนจะนำมาซึ่งผลกำไรที่สูงและยั่งยืน การเปิดตัวสินค้าใหม่หรือขยายตลาดจะถูกจับตามองและสร้างรายได้หลายเท่า รายรับจะไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง การเจรจาธุรกิจสำคัญจะราบรื่นและปิดดีลใหญ่ได้สำเร็จ โอกาสรวยและถูกหวยรางวัลใหญ่ก็เป็นไปได้สูง การเงินท่านจะมั่นคงและมีโชคลาภจากการลงทุนอย่างสม่ำเสมอ ท่านสามารถวางแผนขยายธุรกิจต่อเนื่องเพื่อสร้างรายได้หลายช่องทาง สำหรับการเงินด้านงานประจำ ท่านที่ทำงานประจำจะได้รับโอกาสเพิ่มรายได้แบบไม่คาดคิด โบนัสและค่าตอบแทนพิเศษจะไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง การปรับตำแหน่งหรือการได้รับมอบหมายงานสำคัญจะช่วยเพิ่มรายได้และสร้างชื่อเสียงทางการเงิน การทำงานอย่างตั้งใจและตรงต่อเวลาจะนำมาซึ่งผลตอบแทนที่สูงและมั่นคง การเงินของท่านจะไหลเข้ามาอย่างราบรื่น โอกาสถูกหวยหรือได้โชคลาภจากช่องทางต่างๆจะเพิ่มขึ้น การบริหารเงินอย่างชาญฉลาดจะช่วยให้ท่านรวยอย่างยั่งยืน สำหรับการเงินด้านงานฟรีแลนซ์ ท่านที่ทำงานฟรีแลนซ์จะพบโอกาสรายได้พิเศษจากโปรเจกต์สำคัญและลูกค้ารายใหญ่ การทำงานอย่างมีคุณภาพจะสร้างชื่อเสียงและรายได้ที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว งานที่ท่านเลือกจะนำมาซึ่งกำไรสูงและความมั่งคั่ง การเงินเข้ามาไม่ขาดสาย และมีโอกาสได้โบนัสหรือค่าตอบแทนพิเศษ การทำงานอย่างมุ่งมั่นจะทำให้ท่านรวยเร็วและมีโชคใหญ่ วางแผนรับงานหลายช่องทางจะช่วยเพิ่มรายได้และความมั่นคงทางการเงิน สำหรับการเงินด้านการค้าขาย ท่านที่ค้าขายจะมีรายได้เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ยอดขายและกำไรจากธุรกิจจะเติบโตสูงขึ้น ลูกค้าหลักและลูกค้าใหม่จะเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย การขยายตลาดหรือแนะนำสินค้าพิเศษจะสร้างรายได้มหาศาล การลงทุนเพื่อเพิ่มสินค้าและบริการจะนำมาซึ่งผลกำไรที่มากขึ้น การเงินของท่านจะมั่นคงและไหลเข้ามาอย่างราบรื่น โอกาสถูกรางวัลใหญ่หรือโชคลาภจากการค้าขายก็เกิดขึ้นได้ การจัดการเงินอย่างชาญฉลาดจะช่วยให้ท่านรวยและมีโชคลาภต่อเนื่อง สรุปภาพรวมดวงทางด้านการเงินของท่านในเดือนนี้ ท่านจะมีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นงานส่วนตัว งานประจำ ฟรีแลนซ์ หรือการค้าขาย โอกาสรวยและถูกหวยรางวัลใหญ่เกิดขึ้นได้ การเงินมั่นคง โชคลาภเข้ามาอย่างต่อเนื่อง และท่านจะมีความสุขกับความมั่งคั่งที่เกิดขึ้น
ดวงความรักสำหรับคนที่เกิดราศีเมถุนในช่วงนี้ ถือว่ามีเสน่ห์และพลังดึงดูดสูงมาก ท่านจะพบว่าความสัมพันธ์รอบตัวเต็มไปด้วยความอบอุ่น ความเข้าใจ และโอกาสใหม่ๆ ที่จะทำให้หัวใจพองโต ความรักไม่เพียงแต่จะงดงาม แต่ยังสร้างความมั่นคงทางอารมณ์ ทำให้ท่านรู้สึกปลอดภัย และมั่นใจในเส้นทางความรักของตน ดวงสำหรับคนโสด ท่านโสดในช่วงนี้ จะพบว่าชีวิตรักเต็มไปด้วยความสนุกสนาน และความตื่นเต้น คนรอบตัวจะสนใจและอยากเข้ามาทำความรู้จักกับท่านเป็นพิเศษ การพบเจอคนใหม่ อาจเกิดขึ้นจากกิจกรรมสังคม งานอดิเรก หรือการเดินทาง ทำให้ท่านมีโอกาสพบคู่ที่มีความคิดเข้ากันได้ดี ความสัมพันธ์เริ่มต้นแบบค่อยๆเป็นค่อยไป แต่เต็มไปด้วยความลึกซึ้งและความเข้าใจ มีโอกาสที่คนใหม่จะทำให้ท่านรู้สึกเหมือนโลกสดใสขึ้นมากขึ้น การสื่อสารเป็นกุญแจสำคัญ การแสดงออกถึงความจริงใจ และความเป็นตัวเอง จะช่วยให้เกิดความประทับใจ และดึงดูดใจฝ่ายตรงข้ามได้มากขึ้น นอกจากนี้ ท่านยังมีโอกาสพบความรักแบบไม่คาดคิด จากคนที่เคยอยู่ใกล้ตัวมาก่อน หรือเพื่อนสนิท ซึ่งจะทำให้หัวใจตื่นเต้น และรู้สึกอบอุ่นใจ ความสัมพันธ์เหล่านี้จะช่วยเติมเต็มความสุข และทำให้ท่านมีแรงบันดาลใจในชีวิตประจำวัน ดวงสำหรับคนมีคู่ ท่านที่มีคู่ในช่วงนี้ จะมีความสัมพันธ์ที่มั่นคงและแน่นแฟ้นมากขึ้น การสื่อสารและความเข้าใจซึ่งกันและกัน จะช่วยให้ทุกความท้าทายกลายเป็นโอกาสในการเสริมสร้างความรัก คู่ของท่านจะให้ความสำคัญและดูแลท่านอย่างอบอุ่น ความรักเต็มไปด้วยความโรแมนติก และความใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ที่ทำให้ความสัมพันธ์มีความพิเศษ และไม่จำเจ ช่วงเวลานี้เหมาะสำหรับการวางแผนอนาคตร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นการสร้างบ้าน การเดินทาง หรือการลงทุนในความฝันร่วมกัน การเปิดใจพูดคุยเรื่องความต้องการและความรู้สึก จะทำให้ความสัมพันธ์รักมั่นคง และเติมเต็มความสุขทางใจ การสนับสนุนซึ่งกันและกันทำให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นมากขึ้น พร้อมทั้งมีโอกาสสร้างช่วงเวลาพิเศษ ที่ทำให้หัวใจสดชื่น และประทับใจยาวนาน สรุปโดยรวม ตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไป ราศีเมถุนจะมีเสน่ห์ดึงดูดใจ ความรักเต็มไปด้วยความอบอุ่น และความเข้าใจ โสดจะพบคนใหม่ที่เข้ากันได้ดี ส่วนคนมีคู่จะมีความสัมพันธ์แน่นแฟ้นและโรแมนติก ความรักทุกด้านจะช่วยเติมเต็มหัวใจ และสร้างความสุขอย่างแท้จริงให้กับชีวิตของท่าน
ดวงสุขภาพราศีเมถุนประจำเดือนนี้ ท่านที่เกิดราศีเมถุนมีสุขภาพโดยรวมที่แข็งแรงและสดชื่น ความสมดุลของร่างกายและจิตใจช่วยให้ท่านสามารถรับมือกับงานและกิจกรรมประจำวันที่ต้องใช้พลังมากอย่างมีประสิทธิภาพ การดูแลเรื่องอาหารและการพักผ่อนอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยเสริมความแข็งแรงให้ร่างกายได้อย่างชัดเจน คนที่มีโรคประจำตัว ท่านที่มีโรคประจำตัวควรให้ความสำคัญกับการรักษาอย่างต่อเนื่อง และไม่ละเลยการตรวจสุขภาพประจำเดือน การจัดตารางชีวิตให้สมดุลระหว่างการทำงานและการพักผ่อน จะช่วยลดความเครียดที่อาจกระทบต่อร่างกาย การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อระบบหัวใจและหลอดเลือด เช่น ผักสด ผลไม้ และอาหารที่มีโอเมก้า สาม จะช่วยให้ร่างกายฟื้นตัวได้เร็วขึ้น การออกกำลังกายแบบเบาๆ เช่น การเดิน โยคะ หรือการยืดเส้นยืดสาย จะช่วยกระตุ้นการไหลเวียนเลือด และลดอาการเกร็งของกล้ามเนื้อ ท่านยังสามารถเสริมด้วยสมุนไพรหรือวิตามินที่เหมาะสมตามคำแนะนำของแพทย์ เพื่อให้ร่างกายได้รับสารอาหารครบถ้วน การรักษาอารมณ์และความคิดในเชิงบวกก็เป็นปัจจัยสำคัญที่จะช่วยให้ท่านมีพลังชีวิตและความแข็งแรงอย่างยาวนาน การจัดมุมผ่อนคลาย เช่น ฟังเพลง ทำสมาธิ หรือจดบันทึกความรู้สึก จะช่วยสร้างสมดุลทั้งร่างกายและจิตใจ คนที่สุขภาพปกติ ท่านที่สุขภาพปกติ จะมีพลังงานสูง และสามารถจัดการกิจกรรมประจำวันได้คล่องตัว การใส่ใจเรื่องโภชนาการและดื่มน้ำอย่างเพียงพอ จะช่วยรักษาความสดชื่นและสมดุลของร่างกาย การออกกำลังกายสม่ำเสมอ ไม่เพียงช่วยสร้างความแข็งแรงให้กล้ามเนื้อ แต่ยังช่วยกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันให้ทำงานได้ดีขึ้น การพักผ่อนอย่างเพียงพอและหลีกเลี่ยงความเครียดจากงานหรือเรื่องส่วนตัว จะทำให้ร่างกายฟื้นตัวอย่างรวดเร็ว การสร้างกิจวัตรประจำวันที่มีความสุข เช่น ทำกิจกรรมกลางแจ้ง อ่านหนังสือ หรือฝึกสมาธิ จะช่วยให้ท่านรู้สึกกระปรี้กระเปร่า และมีสุขภาพจิตที่ดี การใส่ใจเรื่องร่างกายอย่างต่อเนื่อง จะช่วยให้ท่านรักษาความแข็งแรง และลดโอกาสเกิดโรคในอนาคต สรุปภาพรวม เดือนนี้สุขภาพของชาวราศีเมถุนอยู่ในเกณฑ์ดี ทั้งสำหรับผู้ที่มีโรคประจำตัว และผู้ที่สุขภาพปกติ การดูแลร่างกายด้วยโภชนาการ การพักผ่อน และการออกกำลังกายที่เหมาะสม จะช่วยให้ร่างกายและจิตใจแข็งแรง สมดุล และมีพลังในการทำกิจกรรมประจำวันได้เต็มที่
หากท่านต้องการเสริมดวงให้ชีวิตรุ่งโรจน์ สุขภาพแข็งแรง และมีความสงบทางใจ การปฏิบัติตามเคล็ดลับทางพุทธศาสนาอย่างตั้งใจ จะช่วยให้ดวงชะตาของท่านดีขึ้นอย่างชัดเจน การทำบุญถวายสิ่งของแก่ผู้ยากไร้ การสวดมนต์และรักษาศีล จะนำความสุข ความเจริญ และความอิ่มเอิบมาสู่ชีวิตท่านอย่างแท้จริง หนึ่ง การสวดมนต์คาถาและบทสวดเพื่อความเป็นสิริมงคล ท่านควรสวดมนต์คาถาเช่น นะโมพุทธายะ หรือบทสวดพระพุทธคุณทุกเช้าและเย็น การสวดมนต์อย่างสม่ำเสมอ ช่วยให้จิตใจสงบ ความคิดชัดเจน และเสริมสร้างพลังบวกให้ดวงของท่านแข็งแรง ท่านจะรู้สึกเบาใจ และมีสติในการดำเนินชีวิตทุกด้าน สอง การถวายวัตถุมงคล และสิ่งของสังฆทาน ท่านสามารถถวายวัตถุมงคลเช่น พระพุทธรูป กองบุญสังฆทาน หรือของจำเป็นแก่วัด การทำเช่นนี้จะช่วยเสริมดวงด้านโชคลาภ การงาน และสุขภาพจิต การถวายด้วยใจบริสุทธิ์จะส่งผลให้ท่านมีความเจริญในทุกด้าน สาม การบริจาคสิ่งของแก่ผู้ยากไร้ การมอบอาหาร เสื้อผ้า หรือสิ่งของจำเป็นให้แก่ผู้ด้อยโอกาส จะช่วยเสริมสร้างบุญบารมี และทำให้ชีวิตของท่านมีความสุขที่ยั่งยืน การให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจ จะดึงดูดความเมตตาและความช่วยเหลือจากผู้อื่นในยามจำเป็น สี่ การปฏิบัติศีลห้าและรักษาจิตใจให้สงบ ท่านควรรักษาศีลห้าอย่างเคร่งครัด และมีสติอยู่กับปัจจุบัน การทำจิตใจให้สงบและมีสมาธิ จะช่วยให้การตัดสินใจราบรื่น ดวงของท่านจะเปิดทางให้พบโอกาสดีๆ และลดอุปสรรคในการดำเนินชีวิตประจำวัน ห้า การเข้าวัดทำบุญประจำเดือน และร่วมกิจกรรมสงเคราะห์ ท่านควรเข้าวัดทำบุญทุกเดือน และร่วมกิจกรรมช่วยเหลือสังคม เช่น แจกอาหาร หรือช่วยเหลือมูลนิธิ การเข้าร่วมอย่างต่อเนื่อง จะส่งเสริมความเจริญรุ่งเรืองทั้งด้านการงาน การเงิน และสุขภาพร่างกาย พร้อมสร้างความสัมพันธ์อันดีในชุมชน หากท่านปฏิบัติตามเคล็ดลับทั้งห้านี้อย่างจริงจัง ดวงชะตาของท่านจะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ชีวิตของท่านจะเต็มไปด้วยความสุข ความสงบ และโอกาสดีๆจะเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ทั้งการงาน การเงิน และความสัมพันธ์ ท่านจะพบความอิ่มเอิบทั้งร่างกายและจิตใจ